สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มากับ Dr. Green นะคะ แล้วก็มาพบกับพี่เมย์นะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากำลังตามหาเครื่องกรองน้ำ RO อังคารายอยู่นะคะ แนะนำมาที่ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าพาเครื่องกรองน้ำที่ดีมีมาตรฐานรองรับมานะคะสำหรับใครนะคะที่บ้านนะคะบอกว่าอยู่ ต่างจังหวัดละกันเนาะบอกว่าบ้านเนี่ย ใช้น้ำประปาหมู่บ้านอยากจะกรองน้ำอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้มันสะอาดปลอดภัยนะคะ เพื่อที่จะให้คนในครอบครัวเราเนี่ยได้ดื่มน้ำที่สะอาดนะคะและดีนะคะ และสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากได้เครื่องกรองน้ำที่ดีนะคะ เอาไปกรองนะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะคะ พวกแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำนะคะ สารเจือปนนะคะ พวกตะการตะกอนอะไรอย่างเงี้ยหินปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ RO ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้รับมาตรฐานรองรับด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนนะว่าที่บ้านเนี่ยทำเกี่ยวกับพวกร้านค้าร้านอาหาร ร้านขนมนะคะ หรือว่าทำเกี่ยวกับเบเกอรี่นะคะ บอกว่าที่บ้านเนี่ยใช้น้ำเยอะมากนะคะ แล้วก็ต้องซื้อน้ำบ่อยซื้อน้ำทุกวันนะคะ อยากจะลดค่าใช้จ่ายเรื่องนี้ แนะนำนะคะให้มาใช้เครื่องกรองน้ำนะคะ เพราะว่าเครื่องกรองน้ำรีเพียวตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ากรองน้ำดีนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สามารถที่จะตั้งค่านะคะ TDS ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามีถังเก็บน้ำในตัวด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยอยากจะทำไมคะกรองน้ำใช้เองกรองน้ำเอาไว้ดื่มเองนะคะ หรือว่าบางคนนะคะที่จะต้องการที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันเนี่ยชอบดื่มน้ำเยอะนะคะ ไม่อยากซื้อน้ำแล้วนะคะบางคนบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยเข้าบ้านมาแล้วเนี่ยแต่ลืมซื้อน้ำเนี่ยโอ้โหแบบไม่อยากจะออกไปข้างนอกอีกแล้วนะคะ และช่วงนี้เนี่ยหน้าร้อนหน้าแล้งใช่ไหมคะและเด็กก็ปิดเทอมกันเยอะมากเลยใช่ไหมคะบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยใช้น้ำเยอะนะคะ ไม่ว่าจะใช้น้ำหุงข้าวทำกับข้าวทำอาหารทำขนมเนี่ยก็ใช้เยอะแล้วนะคะ ยิ่งเด็กปิดเทอมเนี่ยนะคะ ก็ใช้น้ำเยอะมากเลยนะคะ ก็แนะนำว่าต้องมีเครื่องกรองน้ำสักตัวหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาและการตามหานะคะ สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ กับ Dr. Green ได้นะคะ เราเนี่ยมีเครื่องกรองน้ำหลายรุ่นหลายตัวหลายอย่างนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรุ่นไหนตัวไหนนะคะ ของ Dr. Green เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยได้นะคะ หรือจะเข้าไปดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะคะ Dr. Green Channel นะคะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะก็ได้นะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาคุยได้นะคะ ที่เบอร์ 092 นะคะ 638 2229 นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ 092 นะคะ 638 นะคะ 2366 ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ID ไลน์ @drgreen ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเครื่องกรองน้ำอัลคาไลน์ RO ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ